บันทึกของอาชาสวัสดีครับ วันนี้นะครับอาชาก็จะมาอ่านเป็น อี พี ที่สามแล้วนะครับ อี พี แรกเราเป็นเราเปิดเป็นแผ่นแรกแต่ อี พี ที่สองอ่ะเราสุ่มเปิดนะครับ และทีนี้ อี พี นี้ชาก็จะมาขอสุ่มเปิดอีกหนึ่งรอบนะครับ ว่าจะเป็นใครนะครับ เดี๋ยวชาสุ่มเปิดเลยอ่ะคนนี้นะครับอ่าคนนี้จากวิทยากรวันนะครับ นายวิทยากรวันนะครับ อันนี้ก็คือรูปของบอมนะครับ อันนี้ อันนี้ก็คือรูปของบอมนะครับ ชาจะอ่านตามนี้เลยนะครับ ประวัติส่วนตัวชื่อนายวิทยากรวัน ชื่อเล่นบอม บลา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  เดี๋ยวข้อมูลส่วนตัวเดี๋ยวเราขอละไว้ดีกว่านะครับ นิสัยดีตลอดครับ วงเล็บในบางครั้ง นิสัยดีตลอด เออบอมเป็นคนที่นิสัยดีนะครับ สเปคที่ชอบ มักคนหนาฮัก แหมแม่นผู้ใดก็มักคนหนาฮักนั่นแหละบอม ได้หรือยังล่ะคนหนาฮักจนนั้น งานอดิเรกนอนพักผ่อนเล่นเฟซเล่นเกม และอื่นๆ สบายๆ ตามใจเฮา อยากรู้จักหยังเกี่ยวกับเฮา อะไรอะนอกจากประวัติส่วนตัวก็ขอติดต่อสอบถามได้ที่ตัวผมเลยนะครับ อืม เข้าเรื่องนะครับ เข้าเรื่องเลย สวัสดีครับ เพื่อนชาลี ที่น่ารักที่สุดในห้อง เฮาใจดีเนอเอ้ย <laughs> เฮาดีใจเนอที่รู้จักเพื่อนที่น่ารัก และนิสัยดีแบบชาลี เฮาก็เพิ่งมาสนิทกับชาลีตอนอยู่ม สี่ นี่แหละ ชากับบอมอ่ะเหมือนจะตอนมต้นไม่ไม่ได้อยู่ห้องด้วยกัน เราก็เลยเราก็เลยไม่ได้คุยกันเป็นการส่วนตัว แค่รู้จักว่าเนี่ยคือบอมเนี่ยคือชาลีนะครับอ่าแล้วแล้วแล้วพอเราเปลี่ยนเปลี่ยนมาอยู่มัธยมตอนปลายเราก็ได้อยู่ห้องด้วยกันนะครับ ได้อยู่ห้องด้วยกันตอนม สี่ ม ห้า แล้วก็ม หก นะครับ ที่ได้อยู่ห้องเดียวกันชาลี ชาลีมีที่เรียนระบอกอืมตอนนั้นชายังไม่มีที่เรียนนะบอมตอนที่ตอนที่บอมเขียนเขียนถึงชานะตอนนั้นชายังไม่มีที่เรียน เพราะว่าเหมือนจะไม่มีโอกาสได้เรียน ถ้ายังบ่มีก็ขอให้มีเด้อไปสอบอยู่ไดก็ขอให้ติดเด้อวันข้างหน้าขอให้ชาลีพบเจอแต่เพื่อนดีๆ เราเรารู้สึกว่าเราโชคดีที่มีเพื่อนแบบบอม แล้วก็โชคดีเหมือนกันที่เราได้เจอเพื่อนที่ดีเหมือนที่บอมได้บอกกับเราในตอนนี้นะครับ และรักนะครับชาลี ขอให้ชาลีผอมลงกว่าเก่าเด้อ เราทำตามสัญญาแล้วก็เราทำตามที่บอมบอกได้แล้วนะว่าเราผอมลงแล้ว ให้ได้แฟนดีๆนะครับ ใกล้สิจบแล้วได ตั้งใจเรียนเอาเด้อ อยากได้แบบไหนกะเฮ็ดเอา อยากได้แบบนี้ ต้องทำแบบไหนอะเฮาสิบ่ลืมเพื่อนที่น่ารักและก็แสนดีแบบชาลี เฮาสิเป็นเพื่อนกันตลอดไป เฮากะบ่มีหยังสิเว้าแล้ว สุดท้ายนี้ก็ขอให้มีความสุขนะครับ โชคดีนะเพื่อนที่แสนดี จบแล้วอย่าลืมกันเด้อ เห็นเฮาอยู่ไดกะกะทักในเด้อ ก็คือชากับบอมอะเรากับบอม เออ ชื่อบอม ชากับบอมอะเป็นเป็นเพื่อนที่เพิ่งเพิ่งมาเจอกันตอนม สี่ ห้า หก แต่ทุกวันนี้ชากับบอมก็เวลาเจอกันอยู่อยู่แถวแถวหมู่บ้านหรือว่าแถวอะไรเงี้ย ชาก็ทักตลอดนะ ชาก็ไม่เคยลืมเพื่อนชื่อบอม เรากับบอมอ่ะไปก็เจอกันแล้วก็ไปปาร์ตี้กันค่อนข้างที่จะเยอะกว่าเพื่อนคนอื่นๆนะครับ แบบก็ไม่ได้บ่อยมาก แต่ว่าก็ก็มีนะครับ ก็มีก็เลยก็เลยว่าเนี่ยอย่างน้อยอย่างน้อยการที่เราได้มาเจอเพื่อน แล้วก็ยังได้มีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อน แล้วยังได้ติดต่อกับเพื่อนเนี่ย แล้ววันนี้นะครับเช้าก็อ่านของบอม เราจะเป็นเพื่อนกันตลอดไป ก็ตามสัญญาที่เราเขียนไว้ในนี้เลยนะบอม ถ้าบอมเห็นวิดีโอนี้นะชาก็อยากจะบอกกับบอมว่าเราไม่ไม่เคยลืมช่วงชีวิตที่เราได้เป็นเพื่อนกันที่เราได้เล่นด้วยกันกับบอม แล้วก็ไม่เคยไม่เคยลืมเจอที่ไหนชาก็ทักนะบอม หลังจากนี้ก็ถ้าบอมยังเหนื่อยหรือว่ามีอะไรที่ที่ไม่สบายใจที่ไม่สบายใจนะครับอ่าก็ก็เห็นกันข้างนอกแล้วก็ทักทายกันได้นะบอม แล้วคุยกับเราได้ได้ทุกเรื่องเหมือนเดิมแหละ ยกเว้นเรื่องเรื่องเดียวนะครับ <laughs> โอเคบอมอ่าสำหรับวันนี้นะครับ บันทึกของอาชาก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวไว้ อี พี ต่อไปเราจะไปเจอใคร ก็ฝากติดตามช่องบันทึกของอาชาด้วยนะครับ